คอลัมน์กาแฟดำ ไบเดนหรือทรัมป์เอเชียน่าจะเลือกใครมากกว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่าการดีเบตระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์วันนี้ เวลาอเมริกาจะไม่ให้ความสำคัญต่อเอเชียหรืออาเซียน หรือหากพิธีกรถามถึงเรื่องเอเชียก็จะเป็นประเด็นทะเลจีนใต้ เกาหลีเหนือและไต้หวัน เรื่องราวที่เกี่ยวกับเราโดยตรงจะมีน้อยมาก เพราะการเมืองสหรัฐมุ่งเรื่องผลประโยชน์ในประเทศของเขามากกว่า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกสนใจการหาเสียงเลือกตั้งสหรัฐ เพราะยิ่งเขาไม่สนใจเราไม่รู้จักเราและไม่แคร์เรา เราก็ยิ่งต้องทำความเข้าใจว่าผลการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่สหรัฐจะมีผลกระทบต่อเอเชียอย่างไร ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าทรัมป์ไม่รู้จักและไม่สนใจอาเซียน ยกเว้นประเด็นว่าประเทศไหนมีดุลการค้าได้เปรียบสหรัฐ นั่นคือประเด็นหลักของเขา เพราะทรัมป์ต้องการจะ Make America Great Again ประเทศอื่นเป็นรายละเอียดปลีกย่อย ไบเดนอาจจะรู้จักเอเชียมากกว่าไบเดนเล็กน้อย แต่ก็คงไม่ได้ให้ความสำคัญเท่ากับเรื่องสงครามยูเครน กาซา ไต้หวัน เกาหลีเหนือและอิหร่าน แต่ไม่ว่าทั้งสองคนจะสนใจเอเชียมากน้อยเพียงใด ผลการเลือกตั้งจะมีผลกระทบอย่างมากต่อเอเชียอย่างแน่นอน ที่สำคัญคืออย่างน้อยบนกระดาษ ไบเดนและทรัมป์นำเสนอวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างมากสำหรับบทบาทของอเมริกาบนเวทีโลก และมีนโยบายที่แปลกแยกจากกันในประเด็นเรื่องการจัดการค้าและเศรษฐกิจสหรัฐ รวมไปถึงนโยบายต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการพัฒนาเทคโนโลยี เอาเฉพาะเรื่องท่าทีต่อย่านอินโดแปซิฟิก และเรื่องบทบาทสหรัฐในควอด อันหมายถึงพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อินเดีย และออสเตรเลีย ซึ่งต้องถือว่าเป็นเวทีกลางสำหรับความร่วมมือในระดับภูมิภาคของเอเชีย นิเคอิเอเชียตั้งคำถามว่าตอนที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนั้น เขามีแนวทางเรื่องนี้อย่างไร มีคำตอบว่าทีมงานของทรัมป์มักจะชูประเด็นว่าทรัมป์ชอบอวดอ้างผลงานที่จับมือกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นในขณะนั้น และเป็นเหตุผลหนึ่งที่ฟื้นคืนชีพให้กับควอด ความจริงกลุ่มควอดนั้นก่อตั้งขึ้นโดยฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชโดยมีเป้าหมายให้เป็นกลไกเฉพาะกิจในการประสานงานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติสำหรับเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียปี 2004 ตอนนั้นอาเบะระบุว่าทั้ง4ประเทศเป็นหุ้นส่วนที่มีศักยภาพในอินโดแปซิฟิก ซึ่งเป็นแนวคิดใหญ่ที่ว่าเอเชียแปซิฟิกที่เป็นชื่อเดิมดังนั้นจากเอเชียแปซิฟิกก็เปลี่ยนเป็นอินโดแปซิฟิกด้วยการขยายความเพื่อรวมอินเดียเข้ามาร่วมในความร่วมมือนี้ด้วย หลังจากนั้นก็มีการผลักดันให้มีการประชุมและการซ้อมรบทางเรือ แต่ควอสก็ลดความเข้มข้นลงหลังจากจีนแสดงความไม่พอใจต่อการรวมหัวของก๊วนตะวันตกที่เข้ามาแทรกแซงถึงเอเชีย พอทรัมป์เข้านั่งทำเนียบขาวก็มักจะวนเวียนไปหาอาเบะในว่าเพื่อไปปรึกษาหารือเรื่องนโยบายต่างประเทศ คุยไปคุยมาก็ตกลงในเดือนพฤศจิกายน 2017 ว่าจะฟื้นฟูควอสอีกครั้งหลังจากที่ถูกแช่แข็งมานับทศวรรษ โดยมีเจ้าหน้าที่จาก 4 ประเทศมารวมตัวกันนอกรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนในกรุงมะนิลา และไบเดนล่ะเขาทำอะไรเกี่ยวกับควอส ทำเนียบขาวของไบเดนเดินหน้าด้วยการออกสมุดปกขาวว่าโดยยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ซึ่งระบุว่าควอสเป็นการจัดกลุ่มระดับภูมิภาคชั้นนำและในเอกสารนั้นมีการเอ่ยถึงอินโดแปซิฟิกถึง 13 ครั้ง The Quad จากการประชุมสุดยอดผู้นำออนไลน์ครั้งแรกในเดือนมีนาคม 2021 และเจอกับตัวเป็นๆที่วอชิงตันในช่วงเดือนกันยายนปีนั้น นับตั้งแต่นั้นมาประเทศต่างๆก็ได้ตกลงที่จะเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดแบบหมุนเวียนตามลำดับของญี่ปุ่นออสเตรเลียและอินเดียแต่ควอก็เจออาถรรพ์ทางการเมือง การประชุมสุดยอดออสเตรเลียปี 2023 ถูกยกเลิกเพราะไบเดนต้องเร่งรีบเดินทางกลับวอชิงตันหลังจากการประชุมสุดยอดฮิโรชิมาของกลุ่มประเทศ G7 พอเกิดวิกฤตด้านงบประมาณฝ่าฟันระหว่างทำเนียบขาวกับพรรครีพับลิกันในรัฐสภา แผนการประชุมสุดยอดปี 2024 ก็ยังไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอินเดียตามคิวเดิมเพราะมีการเลือกตั้งทั้งในสหรัฐและอินเดียคำถามใหญ่ก็คือว่าทรัมป์กับไบเดนจะแสดงความสนใจในควอสแค่ไหนในการนำเสนอนโยบายต่อสาธารณชน ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นหัวข้อสำคัญแต่ก็อาจจะมีการกล่าวถึงโดยสองผู้สมัครเพื่อจะยืนยันว่าอเมริกายังเป็นพี่เบิ้มในเอเชียอย่างน้อยก็เพื่อจะแสดงให้คนอเมริกันเห็นว่าหากเลือกเขาสหรัฐจะไม่ยอมถอยจากเอเชียเพราะไม่ต้องการให้จีนแซงหน้าสหรัฐในแง่ของอิทธิพลระดับโลกแต่ควอสจะเป็นเพียงส่วนเล็กๆของนโยบายต่างประเทศของทั้งสองค่าย เรื่องใหญ่น่าจะเป็นนโยบายที่จะเปิดสงครามการค้ากับจีนทั้งไบเดนและทรัมป์คงต้องการจะแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อจีนอย่างเต็มที่ในการหาเสียง ถึงขั้นเกทับกันว่าใครจะเรียกเก็บภาษีสินค้าจีนเข้าสหรัฐมากกว่ากัน สีจิ้นผิงคงจะนั่งเฝ้าดูการดีเบตจากปักกิ่งด้วยความสนใจไม่น้อยไปกว่าผู้นำรัสเซียอย่างปูตินและหัวหน้าใหญ่ของเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึน เพราะการต้องบริหารความสัมพันธ์กับสหรัฐภายใต้ไบเดนกับทรัมป์นั้นสำหรับ3ประเทศนี้แล้วก็ต้องมีการปรับยุทธศาสตร์และท่าทีกันครั้งใหญ่เลยทีเดียว ส่วนประเทศไทยจะต้องตระเตรียมอะไรอย่างไรคงเป็นหัวข้อที่เราต้องแกะรอยและวิเคราะห์กันต่อเนื่องจากนี้ไป